เป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่เราถ่ายมิวสิกวิดีโอเป็น
ใช่ครับ
ครับผม
ไงเป็นไงเป็นไงบ้างครับ
โหยากมากเลยพี่
อือหือ
ยืนเล่นอย่างเดียวเลย
เอาเมื่อยใช่ไหมที่ยากเมื่อย
ใช่ก็มันจะเป็นการถ่ายใหม่ผมก็เพิ่งผมไม่รู้เหมือนกันนะไม่เคยถ่าย
ครับ อือหือ อืม
ก็มันจะเป็นแบบ speed นะพี่ speed speed pace มันจะ
อ่า ฮะ
speed เพิ่ม
เร็ว
ก็ต้องเร็ว
ไปอีกไปอีกเท่าตัวหนึ่ง
อืม
ของเพลง
ก็มาถึงพี่ก็บอกเอาน้องจัดเร็วเลยปั๊บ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 เข้าไปอะไรกันเนี่ย
อืม อ่า
อยู่พักหนึ่ง
คือมันคือคือมันจะเร็วกว่าเอ่อเพลงเนี่ย
ปกติ
จังหวะบนเยอะเยอะเลยครับ
เยอะ
อ๋อ
แล้วมัน
เยอะมากครับพี่
แล้วเราก็ต้องเล่นให้แบบตามจังหวะให้ทัน
ให้ทันเออ
ใช่ครับ
ตามจังหวะเร็วๆนั้นด้วย
โชว์โชว์ท่อนร้องครับ
จะจะเป็นยังไง
ช้าเหรอครับ
ใช่ครับ แล้วอย่างผมอะอย่างผมก็ยากที่ว่าผมต้องแงะปากให้ทันถ้าจะเป็นยังไงต้องต้องใจถึงผมจะว่าจะสวย
มันจะ
ใช่แล้วต้องอารมณ์ว่าถ้าจะเป็นยังไง
เออ
ถ้ามันอารมณ์มัน slow มามันจะสวยไงครับแต่อย่างเงี้ยเวลาโซโล่โอ้โห
เออ
ยากมากทุกคนยากหมดเลย
เออ แต่ก็ได้ออกมาอย่างภาพที่สวยงามแล้วก็ต้องการนะครับความหมายหรือสิ่งที่เกิดขึ้นในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ต้องการสื่ออะไรยังไงนะเรื่องราวเป็นยังไงครับ
เอ่อเรื่องมันก็เป็นเป็นเป็นเอ่อออกเป็นแนวแอคชั่นดราม่านะครับก็ก็เหมือนจำลองเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งซึ่งแบบเออผมได้รับบทเป็นมือปืนซึ่งเอ่อได้รับมีเป้าหมายให้เราต้องไปฆ่าเนี่ย
อืม ครับ ครับผม
แต่ว่าพอจังหวะที่เรากำลังยิงเป้าหมายเนี่ยสิ่งที่เรามองเห็นไปก็คือว่าเฮ้ย
อืม
เอ่อแฟนของเราหรือคนที่เรารักเนี่ยไปอยู่กับคนคนนี้ไปอยู่คนที่เรากำลังฆ่าแล้วมันมันคือมันเป็นภาพที่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นมาก่อนใช่แล้วก็อึ้งก็ช็อกก็เสียใจมากๆแล้วก็ก็เลยทำอะไรไม่ถูกก็เลยโดนจับ
อืม อืม เกิดขึ้นอืม นี่
โดนจับก็โดนซ้อมโดนนู่นนี่อะไรแต่ไม่อยากจะเล่าตอนจบ
ครับ อ่า
อยากให้ไปดูกันดีกว่า
น่าเพราะว่าเดี๋ยววันนี้มีมิวสิกวิดีโอมาให้ได้ดูใช่ไหมครับผมแล้วที่สำคัญก็คือเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาโชว์กันสดๆด้วยในรายการของเราอ่ะแต่ก่อนที่จะไปดูมิวสิกวิดีโอนี้ต้องถามกันนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ครับผมใกล้แล้วสำหรับ
ครับผม
Channel V Thailand ของเรากำลังจะมีงานงานใหญ่เกิดขึ้นก็คือ Channel V Thailand Music Video Award นั่นเองอ่าธีมของเขาเรียกว่าปีนี้ของเราเนี่ยนะครับก็คือธีมเพลงของเรา
อืม
มันเหมือนกับแบบเป็นเพลงที่มันอยู่ในใจเราอ่ะมันเป็นเพลงที่แบบ มันเป็นตัวเราอะเพลงของเราอะเข้าใจไหมครับเออแต่ละคนแต่ละคนที่มีเพลงของเราหรือเพลงของตัวเองอะไรยังไงบ้างไหมเอาตั้งแต่เด็กจนโตหรืออาจจะเป็นเพลงใหม่แต่มันคือเพลงของเราเลยอะเห็นไหม
เพลงอะไรก็ได้
เออ
อ่ะต้องมาเลยครับ
มีไหมครับ
ผม <laughs> ตอนนี้ผม ผมชอบเพลง
หน้าที่ฉันคือเสียใจ
อันนั้นอันนั้นมันแน่นอน
ใช่ครับ
ถ้าถ้าวงตัวเองไม่ชอบเพลงตัวเองก็ไม่ได้แล้วครับ
เออ
ผมชอบเพลงทุ้มในใจครับ
อ๋อ
เวอร์ชันอะคูสติก
อ๋อของพี่เสกโลโซ
อืม ไม่ใช่ประกอบภาพยนตร์
อ๋อครับครับ
เออ อ๋อน้องก้าวน้องก้าวอืมอืมอ่ะ
อ่ะเอาสินครับ
ครับผมผมตอนนี้ผมชอบเอ่อเพลงใหม่ของพี่เบนครับ
อ๋อ
เป็นปลา
เพลงอะไร
เพื่ออะไร
อ๋อ
เพื่ออะไรที่แบบลดน้ำหนักเลยเออเออ
ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้ออกข่าวเลย
ใช่ครับผมชอบผมชอบมากครับ
ออกนะอ่า อ่ะไว้นะครับ
เอาของของต่างชาติบ้างก็ได้นะ
ต่างชาติเหรอครับผมชอบ
อันนี้นี่นี่อ่า
ผมชอบ Umbrella ครับผม
อ๋อ
อืม
โห
สุดยอดครับ
ทำไมครับ
อะไรครับ
ต้องเวอร์เวอร์ชัน Black Vanilla นะอ่าไม่ใช่
อืม
Black ขอโทษนะขอโทษ
โอเคมีวันนี้ลาเหมือนกัน
ครับ
ปิดไป
เอออันนั้นมันอีกวงหนึ่งเลยนะวงไหน
ผมผมไม่รู้จัก
เออ
เรามีการนะโอ้
อ่าไม่ได้สกายเป็นเป็นเวอร์ชัน cover
ครับตีแล้วครับ
อ่าของผมเพลงนี้
เดี๋ยวไม่ได้บอก
พี่อะไรมา
เฮ้ยนี่นี่ผมเพิ่งไปดู YouTube มา
เพลงอะไร
ไม่รอเลยนะ อ่าเอาเป็น season ห้าแล้วกัน
อืม
ชอบชอบชอบ
เขาลอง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 เจ๋ง
ร้องดีมากเป็นเป็นบอยแบนด์ที่ผมผมชอบ
นะอ่าลองประสานเสียงแบบนี้โอเคเอาละครับผมก็นะได้ทราบถึงเพลงของเรากันไปแล้วแต่ว่าที่สำคัญเดี๋ยวตอนนี้ที่กำลังจะเปิดให้ได้ดูกันเนี่ยเป็นเพลงของแฟนคลับหลายๆคนนะฮะที่วันนี้มาให้กำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับวันนี้หัวข้อ เอส เอ็ม เอส ของเราเนี่ยฮะหนุ่มๆเขาบอกว่าหน้าที่ฉันคือเสียใจแล้วหน้าที่ของเราทำอะไรดีครับเพื่อวีวิดครับผมอ่าสี่สองสองหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับผมส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามารวมไปถึงในช่วงหน้าเราจะเปิดสายหน้าไมค์กันด้วยหลังจากโชว์เสร็จเรียบร้อยนี้เนี่ยนะครับเราจะให้พูดคุยหน้าไมค์กันโทรเข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับที่ศูนย์สอง สองศูนย์เจ็ด หกเจ็ดศูนย์ศูนย์นั่นเองนะครับผมมีอะไรอยากจะถามมีอะไรอยากจะพูดคุยเนี่ยนะครับพูดคุยกันได้เต็มที่เลยโอเคส่วนตอนนี้ก็ชมมิวสิกวิดีโอเพลงนี้แหละครับหน้าที่ฉันคือเสียใจแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันต่อนะครับกับพวกเขาวีวิดครับสักครู่ครับ